สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับ เพราะว่ามีการประกาศตัวเลขสำคัญค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่บ่ายเมื่อวานก่อนนะครับ ก็จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะครับของทางสหราชอาณาจักรนะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงสภาวะเงินเฟ้อนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขเงินเฟ้อของสห สหราชอาณาจักรก็ออกมา น้อยลงนะครับอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนแล้วก็น้อยกว่าคาดการณ์ด้วย ซึ่งคาดการณ์อยู่ที่ สี่จุดสาม นะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับเศรษฐกิจนะครับว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับเติบโตขึ้นได้นะแต่ว่าสำหรับสกุลเงินปอนด์เองแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็อ่อนค่าลงนะครับหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาน้อยลงแบบนี้นะครับนักลงทุนก็มองว่า บี โอ อี เองอาจจะไม่ได้ใช้มาตรการหรือว่านโยบายการเงินที่รัดกุมแข็งกร้าวด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยอาจจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงไว้ระยะยาวนั่นเองก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสกุลเงินปอนด์นะส่วนช่วงกลางคืนเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขทางฝั่งสหรัฐเนี่ยออกมาดีทั้งหมดเลยนะครับก็โดยเฉพาะรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี นะครับแล้วก็ยอดขายบ้านมือสองเนี่ยออกมาเขียวขจีทั้งคู่เลยนะครับว่าวันนี้ก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันสามารถตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับแล้วกดราคาทองคำให้ ตัวร่วงลงนั่นเองนะส่วนในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยให้เราโฟกัสที่ช่วง กลางคืนเลยนะครับจะมีการประกาศตัวเลขที่ <coughs> คาดว่าน่าจะวิ่งค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับตัวเลข จี ดี พี นะครับก็คาดการณ์เอาไว้ว่า จี ดี พี อ่าไตรมาสที่สามเนี่ยของทางสหรัฐเนี่ยจะออกมาดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าออกมาดีขึ้นอีกแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคา ตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้ในวันนี้นะครับแต่ว่าต้องดูด้วยนะครับว่ามันสอดคล้องตัวจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกหรือเปล่านะครับเพราะว่าคาดการณ์ออกมาไม่ค่อยดีเลยนะครับคาดการณ์ออกมาว่าจะมีคนตกงานมากขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาในทิศทางเดียวกันคือดีทั้งคู่ตรงนี้ ยู เอส มีโอกาสแข็งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาชนกันนะครับตัวนึงดีตัวนึงไม่ดีเนี่ยก็ อาจจะพิจารณาลดความเสี่ยงในการเทรดหลังช่วงข่าวแล้วครับเพราะว่าตลาดน่าจะผันผวนนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับคาดการณ์ออกมาดีขึ้นเช่นกันก็ข่าวหลักๆในวันนี้จะมีประมาณนี้นะครับส่วนในทางเทคนิค นะครับในทางเทคนิคเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนไปดูสกุลเงินดอลลาร์ก่อนเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับปรับตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับเช้านี้ก็มีการย่อตัวลงบ้างทางเทคนิคนะครับก็ยังคงติด supply zone ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือได้นะครับยืนเหนือที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดหกสามสาม เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีสัญญาณปรับตัวลดลงนะครับจากตรงนี้ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับหรือเราอาจจะดูว่าพิจารณาว่าหลุด speed line สั้นๆตรงนี้นะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งสามเก้า เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงไปทำ new low ได้นั่นเองนะสำหรับสกุลเงินดอลลาร์นะครับต่อมานะฮะราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับก็ค่อนข้างผันผวนเลยนะครับก็ปรับตัวร่วงลงนะครับทำ low ต่ำสุดที่ราคาประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ดจุดสาม ครับจากนั้นก็ดีสลับปรับตัวขึ้นมานะครับผมยังคงมอง supply เดิมอยู่ข้างบนนะครับที่โซนประมาณ สองพันห้าสิบเจ็ด นะครับว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไป test นะครับผมใช้คำว่ามีโอกาสนะเพราะก็ถ้าเกิดว่าราคาสามารถหลุดตัว speed line ที่ที่ตีไว้ตรงนี้ได้นะครับที่ตีไว้ตรงนี้ได้เนี่ยก็มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ สองพันสี่สิบหก และ สองพันห้าสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับแต่ถ้าเกิดราคาเกิดหลุด สองพันยี่สิบเจ็ด ลงมานะครับหลุดแนวรับที่ทำเอาไว้เมื่อวานนี้ลงมาเนี่ยก็มีโอกาสลงมาทดสอบ สองพันสิบหก สองพันเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตามลำดับนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับยังคงวิ่งอยู่ในเส้นตรงนี้นะครับยังไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับก็ให้นักลงทุนยังคงติดตามนะครับถ้าเกิดว่าราคาสามารถปรับตัวทำ new high ใหม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทดสอบ เจ็ดสิบหกจุดหกเก้าศูนย์ นะสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงมาครับอยู่บริเวณ เจ็ดสิบสองจุดสาม และ หกสิบหกจุดเก้า นั่นเองนะปิดท้ายกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้ ดัชนีดาวโจนส์นะครับก็โดนเทขายลงมานะครับคาดว่าเป็นการเทขายทำกำไร ทางเทคนิคนะครับตรงนี้ ค่อนข้างจะเป็นจุดวัดใจเลยนะเพราะว่าผมตี trend line ของภาพใหญ่เอาไว้นะครับใน time frame ใหญ่เลยนะครับก็ราคาลงมาทดสอบแล้วยังไม่สามารถผ่านได้นะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาจังหวะทำกำไรในฝั่ง sell นะครับแนะนำว่าให้รอราคา confirm ด้วยการหลุด trend line นี้ก่อนนะถึงจะปลอดภัยเพราะว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะครับเมื่อวานนี้ใน time frame เล็กๆในภาพเล็กเนี่ยก็ไปเป็นเพียงการเทขายทำกำไรตามเทคนิคเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำ new high ใหม่นะครับแล้วก็หลุด trend line ตรงนี้อาจจะรอหาจังหวะทำกำไรในฝั่ง sell ได้นั่นเองนะครับโอเคครับยังไงก็วันนี้ข่าวอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะมุ่งเน้นไปทางฝั่งสหรัฐนะครับแต่ว่าก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวที่ทำให้ราคาวิ่งได้ค่อนข้างเยอะยังไงก็อย่าลืม money management ดีๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ